จริงๆหลักๆของผมคือเตะฟุตบอลนะครับจริงๆก็ต้องบอกว่าชีวิตก็คือฟุตบอลมาตลอดชีวิตนะครับก็คือเชียงรายยูไนเต็ด จริงๆไม่ค่อยต่างครับจริงๆผมก็จริงๆข้าวต้มเนี่ยครอบครัวคนจีนแล้วจริงๆผมก็ชอบมากก๋วยเตี๋ยวเนี่ยชอบมากกว่าข้าวก็เดินตลาดเดินอะไรที่สามารถแบบเราสามารถ enjoy เจอกับผู้คนก็ถือว่าเป็น งานอดิเรกอย่างหนึ่งที่ชอบแต่ว่าหลักๆเรื่องเดินห้างไปเจออาจจะเจอคนเยอะๆมากมายอาจจะไม่ค่อยได้ชอบไปคอนเสิร์ตอาจจะไม่ได้ชอบเพราะในชีวิตทุกวันนี้เราไปลงพื้นที่เราเจอคนเยอะมากอยู่แล้ว ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้วว่าเสื้อลายพิมพ์นี้มันสามารถมีทุกจังหวัดได้หมดเลยนะครับโดยการใช้ใบไม้นะครับ มาพิมพ์สีลงไปในเสื้อนะครับผมว่ามีทุกจังหวัดไม่ว่าจะเป็นแบบที่เชียงรายเองผมก็ไปที่บ้านที่พี่แม่เขาทำเนาะที่สันทรายนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยผมว่ามันยังไม่มีตลาดที่รองรับมากพอก็เลยอยากจะแบบใส่ไม่ว่าจะเป็นเชียงรายเชียงใหม่ราชบุรีสมุทรปราการนนทบุรีภูเก็ตเนี่ยมุกดาหารเมื่อกี้มีหมดทุกที่เลยครับแล้วก็เลยอยากจะใส่แบบโปรโมทแล้วเป็นสีส้มด้วยก็อยากให้แบบทุกคนได้แบบเข้าถึงแล้วก็ทุกคนอยากได้แบบไปซื้อมาจับจองแค่นั้นเอง จริงๆเรียนตรงๆก็แบบผมว่าจริงๆมันก็เหมือนเราใส่เสื้อตอนตรุษจีนเราใส่ผู้หญิงใส่กี่เพ้าเนาะใส่เสื้อคอจีนแล้วคนเหนือก็ใส่เสื้อพื้นเมืองผมว่านี่ก็เป็นการประยุกต์ก็ใส่เป็นพื้นเมืองแล้วก็เป็นลายพิมพ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์จากชุมชนผมคิดว่าไม่นะผมว่าโลกสมัยนี้มันเปลี่ยนไปแล้วแฟชั่นมันก็เปิดกว้างมากๆ จริงๆสำคัญที่สุดผมว่าในแกนตัวหลักของผมมันก็เป็นเหมือนเดิมเนี่ยแหละครับแต่การใช้ชีวิตผมว่าสิ่งสำคัญที่สุดอะหนึ่งคือเราต้องมีสติในการครองตนสิ่งสำคัญก็คือการที่เราอยู่ในพรรคประชาชนด้วยอดีตพรรคก้าวไกลนะครับอาจจะมีคนประชาชนจับจ้องสังคมจับจ้องมากกว่านะครับแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับจริงๆผมว่าเราสามารถใช้ชีวิตทุกอย่างได้โดยความที่เป็นตัวเองและการครองตนอย่างมีสติ <laughs> สิ่งสำคัญที่สุดครับ จริงๆนะชีวิตผมว่าง่ายๆไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลหรือว่าในธุรกิจอื่นหรืออะไรก็ตามสุดท้ายเราคงต้องมีรู้แพ้รู้ชนะรู้แพ้รู้ชนะแล้วก็ให้อภัยแล้วก็มีสปิริตแล้วก็เราก็ไม่สามารถที่จะอยู่ในบนโลกทุ่งลาเวนเดอร์ที่สามารถมีแต่คนชมเราได้นะครับเพราะผมก็เชื่อว่าคำติคำชมคำว่าร้ายเนี่ยมันเป็นแรงผลักดันในตัวเราถ้าสมมติว่าตัวเรารู้ว่าเราทำอะไรแล้วเราพี่น้องประชาชนที่เลือกเราเขารู้ว่าเราทำอะไรผมว่าแค่นั้นก็เป็นคำตอบแล้ว